สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของผีตาแฮก หรือผีตาแฮด ซึ่งเป็นประเพณีโบราณ ผีตาแฮก เป็นผีประจำท้องไร่ท้องนา ถือกันว่าเป็นผีที่ปกปักรักษาพืชสวนไร่นา และทำให้ข้าวกล้าเจริญงอกงามอุดมสมบูรณ์ การทำนาจะได้ผลดี จึงมีการเซ่นไหว้ผีตาแฮกทุกปี ปีละสองครั้ง คือ ก่อนลงมือปักดำ และหลังการเก็บเกี่ยว ฉะนั้น ในที่นาของแต่ละคน จะมีที่ที่ผีตาแฮกอยู่ ซึ่งบางคนอาจปลูกกระท่อมหลังเล็กๆ บางคนจะปักเสาเป็นสัญลักษณ์ไว้ ว่าที่ตรงนี้คือที่อยู่ของผีตาแฮก หรือบางแห่งจะทำรั้วถี่ๆล้อมบริเวณใดบริเวณหนึ่งไว้ ซึ่งชาวบ้านจะทราบดีถึงที่อยู่ของผีตาแฮกนี้ พิธีกรรมที่ปฏิบัติเกี่ยวกับผีตาแฮก การเลี้ยงผีตาแฮก เลี้ยงสองครั้งคือ หนึ่ง เลี้ยงก่อนทำการปักดำ สอง เลี้ยงหลังการเก็บเกี่ยว สิ่งที่จะนำไปเลี้ยงหรือเซ่นไหว้มีดังนี้ หนึ่ง เหล้าขาวหนึ่งขวด สอง ไก่ต้มสุกพร้อมเครื่องในหนึ่งตัว สาม ดอกไม้ธูปเทียนหมากพลูบุหรี่ สี่ น้ำหนึ่งขวด และแก้วสองใบ ห้า กระติบข้าวหนึ่งกระติบ วิธีเลี้ยงผีตาแฮก เมื่อเตรียมสิ่งที่เลี้ยงไว้เรียบร้อยแล้ว เอาใส่ตะกร้านำไปที่ที่ที่อยู่ของผีตาแฮก แล้วจัดแต่งสำรับที่นำมาจัดใส่ถาด เหล้าเปิดฝา กระติบข้าวเหนียวเปิดออก น้ำและเหล้ารินใส่แก้วคนละใบ จุดเทียนตั้งไว้ พร้อมกับกล่าวเชิญชวนให้ผีตาแฮกมารับ หรือมากินของเซ่นไหว้นี้ที่นำมาพร้อมกับการบนบานให้ข้าวกล้าในนาของตนอุดมสมบูรณ์ ถ้าหากเลี้ยงหรือเซ่นไหว้หลังการทำนา จะเป็นการกล่าวคำขอบคุณผีตาแฮก ที่ทำให้การทำนาประสบผลสำเร็จด้วยดี กะเวลาพอประมาณก็น่าจะนำสำรับที่เตรียมไปเลี้ยงคนในครอบครัว ที่ไปเลี้ยงผีตาแฮกด้วย ก็เป็นอันเสร็จพิธี